ข้างหลังก็ก็ต่อต่อต่อแถวไปเลยนะครับ
สำหรับวันนี้เรามาปลูกป่าปลูกต้นไม้กันที่บ้านแม่มองนะครับโดยชาวบ้านร่วมกับ ส่วนราชการแล้วก็มีหลวงพ่อ
เคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวลงหน้ายัด มือลง
พวกเราโชคดีนะอยู่บนพื้นที่ที่สามารถที่จะปลูกป่าสร้างธรรมชาติได้เนี่ยเนี่ยนะครับ คนที่อยู่ในเมืองนี่เขาอยากจะปลูกต้นไม้เขายังมีที่ปลูกนะ เพราะนั้นเราอยู่ตรงนี้เราต้องช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆเป็นป่า มีป่าถึงจะมีน้ำมีน้ำก็มีชีวิต นี่ปลูกฝังให้น้องๆเขาปลูกต้นไม้เพื่ออนุรักษ์ต้นไม้อันนี้นี่
อันนี้มันของเขา
เอาเอาพลาสติกออกด้วยลูก เอาพลาสติกดำๆออกด้วยลูก
พลาสติกออกด้วย
เออแกะพลาสติกออกด้วย
อีกหนึ่งมาตรการ แนวทางในการ อนุรักษ์ฟื้นฟูธรรมชาติโดยเฉพาะทรัพยากรป่าไม้ตามแนวทางพระราชทาน คือการปลูกป่าในใจคน คือสร้างให้คนรู้จักรักษาป่า รู้จักเห็นคุณค่าของต้นไม้ของป่าไม้ เขาก็จะดูแลป่าไม้ต้นไม้ เปรียบเหมือนกับเป็นทรัพย์ของเขาเอง คือการปลูกป่าในใจคน ตามแนวทางพระราชดำริพระราชทานจากล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า